มันเหมือนกันก็อันนี้ไง กูดูหลังใบมันเหมือนกับสีนี่เอาอีกแล้วมาถ่ายเอาอะไรอีก
อธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าบัวสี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 ชมพูกับบัวสีขาวเนี่ยมันเป็นแม่ของผมเอง แต่ทีนี้ผมก็แม่เสียไปแล้ว ผมก็เลยใช้บัวเป็นสื่อสารการทำบุญครั้งนี้
เหม็นมัน
ขอขออธิบายเรื่องอวยพรบุญด้วยครับ วันนี้วันออกพรรษาครับ
<laughs> โอ้ก็ ไม่ใช่วันออกพรรษาวันนี้เป็นวันพระ
ครับ
วันออกพรรษาคือวันปวารณาตัว
ครับ
ออกพรรษาของพระภิกษุที่จำพรรษาครบสามเดือน
ครับผม
หนึ่งไตรมาส
ครับ
จะปวารณาตัวออกพรรษาในวันพรุ่งนี้แรมหนึ่งค่ำ
ครับผม
เดือนเดือนสิบเอ็ด
ครับ ทีนี้ช่างอ้อนก็เลยใช้ดอกไม้เนี่ยเป็นเป็นบูชาบูชาพระวันออกพรรษาครับ
ทีนี้
ใช้ดอกบัวนี่แหละครับ
แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนี้จะเป็นวันปวารณาตัวออก
ครับ
พรรษาของพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ณวัด หนึ่งไตรมาสคือสามเดือนครบสามเดือน
ครับผม ครับผม
ซึ่งถือปฏิบัติมาตั้งแต่ สมัยพุทธกาล โดยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเสด็จขึ้นไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปเทศโปรดพุทธมารดาที่เสวยชาติ
ครับผม
เป็นอัครมเหมเหสีของพระอินทร์อยู่ที่ ที่ชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้เป็นว่าที่คุณร้อยเอกเครือเหล็กเหล็กพิมายนะครับ แล้วผมก็เดินถ่ายรูปมาเจอท่านพอดี แล้วผมก็เดินมาดูทาง แล้วผมก็เดินมาดูอีกภาพหนึ่งนะครับ ภาพนี้คือเติ้ลตัดทรงอะไรเติ้ล
ลองทรงครับ
ตัดรองทรงแล้วก็มาขอดูภาพหน่อยหนึ่งคนนี้เป็นพี่ชายของนายลุยที่ตัดทรงปลาไหลหักรัง เมื่อเดือนที่แล้ววันสงกรานต์นะครับ อันนี้เป็นพี่ชายนะครับ ไม่ใช่น้องนะ ใช่ไหม หรือตัวจริง
จริงครับ
ตัวจริงเนาะเอาพูดฝากอะไรฝากชาวเน็ตด้วยว่าตัวจริงมันเป็นยังไง หน้าตาแบบนี้เลยครับ ทรงปลาไหลหักรัง ใช่ไหม
แต่ครับ
ใช่ครับ ยอดวิวช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่แหละคือตัวจริงวันนี้มาตัดเป็นรองทรง รองทรงธรรมดา ตอนนั้นเขาตัดไปแสดงงาน อะไรวัฒนธรรมที่อำเภอบัวใหญ่เนาะ ครับขอบคุณมากครับชาวเน็ตครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ